ครับอ่าสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับ วันอาทิตย์ช่วงสายๆนะครับญาติโยมก็ยังคงทยอยมา ไม่ขาดสายนะครับเนาะวันนี้วันหยุดครับ มากราบหลวงปู่ มากราบหลวงปู่นะครับให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะครับ บางท่านก็อาบน้ำมนต์นะครับก็จะมี พระลูกวัดนะครับคอยอาบน้ำมนต์ให้นะครับเนาะ
ไปพี่น้องมารู้มาแล้ว อย่า ให้น้องไปแค่นี้พอให้น้องไปลองพอลองดูแหละ อย่าอย่าไม่
อ้าว ชุด เก่ากลับไปชุดใหม่ก็มาเรื่อยๆนะครับเนาะ เอาเลยเอาเลย
กบเขียดอะไรฉันทำให้ได้เมื่อไหร่ฉันไม่กินหรอก
อย่าดมคนต้มผมคนชิม
ไม่เป็นไรให้ไปชงชิมหมดเลยเตรียมจะมี
ไม่เป็นไรครับ
ไป ทำก่อนยังไม่แล้ว
เขาคือโต ยี่สองยี่สามยี่สี่ยี่หก เขียน การงานก็คึกคักการเงินก็จะคึกคัก
ก็ยังไม่รู้
คนนี้ของ
กระเป๋ามาให้หลวงตาแล้วตังมาให้แต่ตังไม่ค่อยอยู่กับกระเป๋า น่าจะไม่ เอาไป กิน กินข้าว
ปีหน้ามัน เดี๋ยวตอนปีนี้เรา
ที่นาน
ปีหน้า เป็นปีหนึ่ง หลายเดือนอยู่ห้าหกเดือน
พศสองห้าสิบ ห้า
ห้า
ห้าสิบห้า วันเสาร์
ร้องเพลงโคราชมาเลย
ไอ้มันอยู่ในคอน่ะมันเป็นเนื้อรัดอยู่ในคอของเสียง
อ๋อเป็นนักร้อง
ไม่เคยร้องเพลงร้องเพลง
มันเป็นแหบแต่ร้องเพลงมา
ฉันไม่เชื่อว่าโยมจะต้องด่าเขาเก่งเด้
ด่าเก่งนี่ไม่ครู
กูด่า
ครูสอนทำยังไงจึงให้ละดูทำให้ดู
โอ้
มึน
ไว้จะตะโกนว่า
จริงด่า
ห้าหกนี่
ห้าเป็นพอดี
ห้าหกโยมไม่ดีเด้อ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ที่ทำไม่ดี วันวันเสาร์เดือนพฤษภา
ยังดีอยู่ดอก ยังดี นี่ฉันก็ยังไม่ค่อยดีอะไรแต่ก็ยังดีพอสื่อฟันได้ใช้ได้
จะให้เสียงดวงพอได้มาเสียงดวง
ก็เสียงก็ได้แต่จักมันจะได้ยังไม่ได้กูเสียแก่จะยุ่ง เสียงรู้
เสียง
ไปไหลไปหน้าเสียงไปเลย
ดูหลวงตาเด็กไปเสียงก่อน
โอ้แต่ฉันมีฉันไม่มาอยู่เป็น
ครับเมื่อช่วงเช้านะครับหลวงปู่ก็มีวิงเวียน ศีรษะนะครับ มีอาการวิงเวียนหน่อยๆนะครับเนาะก็ ตอนนี้ก็มีแรงนะครับ หลังจาก ฉันภัตตาหารแล้วนะครับเนาะก็รับญาติโยมได้ เห็นว่าพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะหลวงปู่ครับมีพอดีมี คุยกัน กับ พระนะครับ คุยกับพระทางไหน <laughs> มามาหาหลวงปู่ ครับ
น้องตาไม่ไปไหน
มันไม่ ยังไงฉันยังบอกคนไปกินเหล้า พยายามเลยนี่ มีโยมผู้หญิงกินแล้ว
ได้แล้วฝากขนาดกล้วย เวลาซื้อ คือจะห้าหก
อยู่บนรถบาท
ถูกกันเลยฝาลงต่ำตรงมุม
แปดนี่
มีแต่แปดอย่างเดียวเหรอ ศูนย์แปด ไอ้มาลองคุยกันน้องตำรวจบ้านหรือเปล่า แต่มันถูกบัตรกับมันพ่อบอกกันยังรู้นะนะ มันมานะพวกแกกัน แก
ถูกคนละบาท
ไอ้มันเอามันเอาล่างสองแปด สองแปดเป็นบน อ่าหกเป็นล่าง เขาในมันดูในติ๊กต็อกมันมี มันให้เลขบนน่ะ ก็เลขล่างรับกัน
ดูในลูก
แกก็ซื้อ
บอกมันเจอ
หลาย แต่มันหลายซื้อสองแปดใจ
แม่แต่ลูกศิษย์
เขาเก็บก็ซื้อ เก็บมันเต็มมัน
มีรูป
สองแปดมันอ้างวันเกิด เขาซื้อว่าจะถูก เขาออกนะ เขาออกคลิป
ผมไปซื้อกับของหลานผมอยู่เฉียวเลย
มากินข้าวเลยใช่ไหมนี่
กินแล้วครับกินแล้วคุณแล้ว
ไปไปถ่ายทอดวัดซับตะคอเด้ เขาติดต่อไปยูทูบซับตะคอ
<laughs> ครับ ครับครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ